รองต้องเดียว
เอารองซอสเด้อเอาซอส
เปิด
เปิดก็ได้
ตั้งอะไร
เปิดก็ได้
เอาให้โค้ชดำเนินการก่อน ตั้งให้มิดก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday!
วันครบแล้ว
ครูหน่อยว่าจะป้าพร
วันเกิดวันนี้กันนี่แต่ว่าวันเกิดที่บ้านจีนนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ทุกอย่างสว่างดังเทียนให้ยศเปลี่ยนตำแหน่งใหญ่ขึ้นไป ให้สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ให้ก้าวไปสู่จุดหมายที่ดี
เอามากินซาลาเปา
ไปกิน
แล้วเต้น ก็บอกแล้วกินแล้วอย่าเพิ่งเต้นเต้นแล้วก็กิน
รับบานที่แปดได้แต่
ต้นเดียวมันไหนกินเซ็ตนึงเดี๋ยวรับเรื่องแหน่จะเลย
ได้นั่งเราเอง
ได้นั่งเรา ได้นั่งเราแต่เดียว ได้นั่งอะไรก่อน
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมเอาหัวใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปกินเพียว ออกเที่ยวทีไรไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซ็กตุ้มเล่นแน่ๆเชียว ไปแล้ว โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมลช่วยหยุดไม่ได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเดี๋ยวราดหูอีกเรื่องของดีระวังถึงร่องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ อีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เป็นภาพบรรยากาศของงาน birthday ของหัวหน้าทีมนะครับสำหรับครูน้อย
ไม่เป็นหรอกต้องสิเฉยเวลาแทงนกกับผมก็สวยเวลาไปเจอเมลอนนะผมอยากกดหมายถึงกดไลค์เธอจะขึ้นหูดูแกทิ้งใจสักทีได้ไหมไอ้พี่น้องน้อยเสียวทั้งน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยเล่นลังเอวมันก็ลึกกับออยอยากจับเมลอนมาซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยเซเลกับปอยเซเลกับปอยจริงๆเนี่ยจะเป็นจริงนี่เมลอนกับซอยผมรักเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
แล้ว
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ส่งกระใส่คนเกินฟ้าสวยเหลือเกินอยากใจ
กินเสร็จแล้วกลับบ้านใช่ไหม
สนองวาสนา ของไอ้แม่นาได้ไหม คนดี ที่มีบุญ บ่นอกชาตินี้
เอาแบ่งกันไหมไม่มีลูก
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ที่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรักรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายไม่เคย
เป็นบรรยากาศงานวันเกิดของหัวหน้าทีมนะครับสำหรับ Line Dance ทุ่งขมิ้น
ตายไม่มี
by ครูน้อยนะครับ
อนาคต
ขอบคุณ ครับผม